สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เตรียมส่งมอบรถใหม่อีกหนึ่งคันนะคะ ที่จังหวัดสระบุรีนะคะ ต้องบอกก่อนว่าลูกค้าไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนนะคะ อยู่ก็บริการส่งมอบทุกจังหวัดเลยนะคะ เป็นรุ่นไหนเดี๋ยวยุพามาชมกันค่ะคันด้านข้างยูนะคะ จะเป็น Attrage รุ่น Smart รุ่นท็อปของเรานะคะ ราคาตัวรถอยู่ที่ 584,000 บาทนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนต้องการออปชันเน้นระบบความปลอดภัยนะคะ ก็แนะนำเล่นเป็นตัวท็อปไปเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันว่าตัวท็อปมีออปชันอะไรบ้างนะคะสำหรับรุ่นท็อปของ Attrage นะคะ จะเป็นกระจังหน้าสีดำแดงแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับระบบความปลอดภัยนะคะ มีระบบเตือนกันชนด้านหน้าตรง แล้วก็ระบบช่วยชะลอความเร็วนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนที่เน้นออปชันเยอะๆนะคะ เน้นความปลอดภัยสูงๆ ก็เล่นเป็นตัวท็อปไปได้เลยนะคะสำหรับด้านข้างนะคะ มาพร้อมกับแม็กขอบ 15 นิ้วตัดลาย two-tone แบบนี้เลยนะคะ จากโรงงานสวยๆให้แบบนี้นะคะ ส่วนกระจกมองข้างมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ และก็เปอร์เซ็นต์ฟิล์มยุติดตั้งให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้ลูกค้าสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ฟิล์มได้นะคะ ติดตั้งคิ้วกันสาดทั้งหมด 4 ชิ้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวท็อปนะคะ มีระบบความปลอดภัยก็คือเป็นกุญแจ KOS นะคะ สามารถปลดล็อกล็อกรถได้ที่ข้างประตูเลยนะคะ เรามาชมในส่วนของห้องโดยสารนะคะ ในส่วนของรุ่นท็อปนะคะ จะได้เป็นกุญแจรีโมทแบบนี้เลยนะคะ 2 ดอก ขอแค่กุญแจอยู่ในห้องโดยสารนะคะ แล้วก็เหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่มสตาร์ทได้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นฟังก์ชันของรุ่นท็อปเลยนะคะ จะได้ปุ่ม push start นะคะ แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ ฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นระบบล็อกความเร็วได้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝั่งซ้ายมือเนี่ยสามารถควบคุมเครื่องเล่นเสียงนะคะ หรือว่าจะรับสายวางสายกับการเชื่อมต่อมือถือได้ด้วยนะคะ แล้วก็หน้าจอนะคะ หน้าจอทัชสกรีนสัมผัส 7 นิ้วนะคะ รองรับ Apple CarPlay ระบบ Android Auto และสามารถดูแผนที่ขณะขับขี่ได้แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ในส่วนของระบบแอร์นะคะ เป็น Air Auto ติดตั้งนะคะ ในส่วนของกล้องบันทึกหน้ารถให้กับลูกค้าด้วยที่สำคัญนะคะ กระจกมองหลังตัดแสงแบบอัตโนมัติให้ด้วยนะคะ ฟังก์ชันรุ่นท็อปของเรานะคะ ห้องโดยสารตอน 2เนี่ยนั่งสบายนะคะ กว้างขวางด้านบนก็เหลือค่อนข้างเยอะเลย ช่วงเข่าก็ เหลือค่อนข้างที่จะเยอะเลย แล้วก็ในส่วนของตัวเบาะนะ ถ้าเป็นรุ่นท็อปเนี่ยจะได้เป็นเบาะหนังทั้งคันแบบนี้เลยนะคะ นี่เห็นไหมแล้วก็ตัวนี้จะเป็นที่พักแขนด้วยนะ อันนี้ยุยังไม่ได้เอาพลาสติกออกนะคะ แล้วก็เอามาวางเป็นที่พักแขนได้ด้วยนะคะ ด้านหลังนะไฟท้ายเป็นแบบ LED ดูสปอร์ตสวยงามนะคะ แล้วก็มีกล้องมองหลังขณะถอยด้วยนะ แล้วก็ในส่วนของด้านหลังเนี่ยมีปุ่มปลดล็อกล็อกรถได้ด้วยนะคะ ที่สำคัญนะ มีที่เก็บสัมภาระด้านหลังได้ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหารถเก๋งผ่อนสบายๆและใช้เงินออกรถน้อยนะคะ แล้วก็เน้นฟังก์ชันออปชันนะคะ ระบบความปลอดภัยก็แนะนำเป็น Attrage รุ่น Smart จัดไปเลยค่ะ ดาวน์เริ่มต้นเพียง 9,900 บาท ผ่อนงวดละ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง ถ้าไหนสนใจนะคะ สามารถ inbox สอบถาม หรือโทรเบอร์ติดต่อ 0908458079 ขอตัวไปส่งมอบให้ลูกค้าก่อนนะคะ